ย
สูงเติบแล้ว
สำหรับท่อแต่ผ่าตานี่
คันได้ผ่าตานะมันก็
ข้างละ20,000ท่อแต่ผ่าตานี่
ข้างละ20,000 บาท
โดย
กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะมาพบมาเจอกันกะในช่วงเวลา บ่ายโมงมื้อนี้พี่น้องเนาะอยู่ป่าอยู่ลงคงไผ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยบุกเข้ามาประมาณ4 5 6 กิโลพี่น้องเนาะอยู่บ้านนาสนด เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเนาะ พอดีบ่เชียงกะมากับทางลุงพี่น้องเอ้ย เป็นเคสหนึ่งพี่น้องเนาะ เคสน้องสมใจหรือว่าน้องสุดใจนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่เชียงก็มาครั้งแรกเพียงเนาะ ก็ได้ถือโอกาส จะเข้าไปอัปเดตถามไทย เบิ่งน้ำกันอีกรอบหนึงพี่น้องเนาะเป็นจังไดพี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นคือว่ามองบ่เห็นเนาะหลักๆเลยก็ เกี่ยวกับโรคเบาหวานนี่แหละพี่น้องเอ้ยอายุก็ยังน้อยอยู่เนาะโดยผู้ดีอันน่ะทางลุงเขาก็มีทางผู้ใหญ่ใจบุญพี่น้องเนาะให้มาเป็นสะพาน มามอบมานาปัจจัยให้ทางน้องสมใจพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเนาะมาฮอดมาถึงแล้วก็เดี๋ยวบ่เสียงสิเข้าไปหาน้องเพิ่นบัดนี้พี่น้องเอ้ยอยู่กับบรรยากาศ อยู่ลงอยู่ป่าเนาะพี่น้องเอ้ยปุ๊ ช่วงเวลาบ่ายๆโมงอากาศก็ร้อนเอ้าพี่น้องเนาะ นี่เด้อพี่น้องเนาะ รถก็เข้ามาบ่ฮอดบ่ถึงอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย ก็เลยจอดไว้พุ่นแหละทางใหญ่ ย่างมาเอาพี่น้องเอ้ย ลุงเข้าไปก่อนแล้วพี่น้องเนาะ โอ้ อ๋อจ้ะยังนี่พี่น้องเอ้ย คือแดดแท้นี่ น่าจะแม่นหลังใหญ่นี่บ่ดูว่า อยู่ไสพี่น้องเอ้ย อยู่โคกอยู่ลงอยู่เนาะนี่เนาะ ไก่ป่า ไปบัดนี้พี่น้องน่าจะแม่นหลังนี่แหละเนาะ เดี๋ยวจังขึ้นไปหาเพิ่น อ้าวโธ่ โอ้เนาะ ถือว่ามื้อนี้นี่บ่อยากสิเว้าเลยมื้อนี้ เว้าหลายก็ฮ้อน ฮ้อนแล้วก็กระวนกระวายแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย ผู้ทางลุงก็เนาะ จักช่องหยังบาดนี้ มีแต่เหือและสิหยอดเข้าตา
แม่นอย่างนี้ว่าเชียงไงช่องหาน่ะ น้ำฝนน้ำหยังได้ดีบ่ไหวดีเลย ฮ้อนดีแล้ว
เนาะ
พี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ว่ายันพ่อจะเหี่ยววงหาในลงมาจังนี่
โอ้
ตกลงมานี่กระดาษนี่ก็ โอ้ย สำสีตื่น
บ่แฮงอีกนี่เนาะ
แม่น ต้นจิกต้นหัง นาไฮ่นาตะกร้าอันน้องสุดใจ
โอ้ย
โดย
ฮะ ซะเนาะ พาบ่เชียงบุกมาลงนี่ดอกมื้อนี้ โอ้ โหดนี่ดอกมื้อนี้
สบายดีพี่น้องเอ้ย สุดๆ สำหรับเฮ็ดนี่นะ อันนี้คือว่าฮู้จักทางไหนนี่ แต่ลุงมาฮู้จักทางกี้เนี่ย ลุงมาถืกจังได๋ ยังว่าอยู่ประมาณ 40 นาทีหาจังพ้อนะ
เกือบชั่วโมงหนึ่งบ่
ไปถามคนถามอันทงไฮ่ทงนาเขาเจ้าที่แบบว่าหลับนาตอนนั้น เพื่อสิมาฮอดพี้นะ เพื่อสิพ้ออีหล่าเพิ่นน่ะ พอยหนึ่ง ว่าง่าย เกือบเป็นลมเป็นแล้ง
แต่นี่ขนาดว่าเฮาฮู้เส้นทางนี่ยัง แม่น เนาะ
ย่างลงมาบ่ได้ใกล้เลย คันยามแบบนี้น่ะ เห็ดปวกออกน่ะคักแบบนี้นะ
นี่นะ ย่างมาพอป่าพอหยังพอได้มื้อแกงแน่เนาะ
แม่น คันยามเห็ดปวกออก เห็ดละโงกออกนี่พอได้กินแบบว่า
<laughs>
แต่ว่าบ่ทันเขาดอกว่ะ ประตูเราถามแล้ว เมื่อกี้เห็ดปวกออกหลายๆ เมื่อกี้ได้พอได้กินบ่ประตูเรา บ่ทันเขาดอกว่ะ เขาเฮ็ดอัน
เขาก้านเอาเลยบ่
ก้านเลย
ป๊า
กูว่าชุดนี่แหละว่ะ ก้านเอาเลย มาลุงกับมาเป็นสะพานบุญมามอบเงินให้ทางอีหล่าเพิ่น พอดีมีผู้ใหญ่เพิ่นสมทบผ่าตัดแสงสว่าง
เปลี่ยนได้บ่หรือว่าแนวใดลุงนี่นะ
ลอก
ลอกตา
โดย ลอกตาแล้วก็เฮ็ด พอได้เห็น มองเห็นเพิ่นว่าประมาณสัก 80% น้องสุดใจว่า ผ่าตัดแล้วๆ นี่มองเห็นประมาณ 80 โอ้ 80 ก็ถือว่าโอเคเลยนะ โอ้ ว่าไง จากคนที่มองบ่เห็นแล้ว ผ่าตัดได้ 80% นี่ถือว่าสุดๆ แหละ แต่เงินนี่แหละบ่เที่ยงไง
โดย เพิ่นสิไปผ่ามื้อใดนี่นะลุง
วันที่ 7 นี่นะ เพิ่นขีดเส้นไว้แหละ
วันที่ 7 สิมาฮอดมาถึงนี่บ่
แม่น ที่ 7 สิ้นเดือนสิงหานี่แหละ
เดือนหน้าเนาะ
เดือนหน้า เดือนหน้า
โอ้ วันที่ 7 เฮาต้องไปโฮงหมอแขวงพุ้นบ่ หรือว่าอยู่ไส
บ่ได้ อยู่มุกดา
ไปมุกดาเด้ย
โดย
โอ้
ไปผ่าอยู่ไทย แต่ว่าทางเงินนี่มันยังบ่พอ ยังขาดหลายอยู่
ขาดงบประมาณเนี่ยเนาะ
โดยกับอีกอย่างน้องเพิ่นก็แบบว่าน้องเพิ่นเป็นโรคเบาหวานนำทีนะ เฮาต้องรักษาตามอาการ คันว่าฮอดมื้อเพิ่นนัดแล้ว ร่างกายเฮาเบาหวานขึ้น หรือว่าเบาหวานลดสิก็ผ่าบ่ได้ เบาหวานบ่ได้คงที่สินะ
ยากอีก
300 หรือว่า 280 300 ขึ้นไปนี่ก็ผ่าบ่ได้ ຕ້ອງຂະຫຍັບລົງມາໃຫ້ປະມານເຫຼືອສັກປະມານ 200 ເຕັມໆນະ 210 ປະມານນີ້ນະ. ແຕ່ວ່ານີ້ເຮົາຕ້ອງລໍເບິ່ງອີກນະ ບໍ່ຊຽງ ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິວ່າມີເງິນໄດ້ຜ່າໄດ້ເດ້ ບໍ່ແມ່ນເດ້.
ຂຶ້ນຢູ່ກັບເບົາຫວານອີກ.
ໂດຍ ແຕ່ວ່າຕົວນັ້ນມັນລໍໄດ້ ແຕ່ວ່າເລື່ອງເງິນທີ່ມັນບໍ່ມີ ມັນຜ່າບໍ່ໄດ້ ເງິນນີ້ແຫຼະສຳຄັນ.
ໂດຍ ແມ່ນ.
ທ່ຽວໄປທ່ຽວມາກໍຕ້ອງຄ່າໃຊ້ຈ່າຍໂນ່ນນີ້ນັ້ນອີກ ບໍ່ໜ້ອຍ.
ຊື້ຢູ່ຊື້ກິນເນາະ.
ແມ່ນ ແລ້ວກໍຄ່າພັກຟື້ນ ຄ່າຄົນໄປເຝົ້າ ຄ່າຄົນດູແລ ຫຼາຍໆຢ່າງຫຼາຍແນວ ມັນກໍຕ້ອງມີທີ່ແບບວ່າຄ່າໃຊ້ຈ່າຍຫຼາຍໝ່ອງຢູ່ ແບບວ່າຫຼາຍຂັ້ນຕອນແຫຼະ ເວົ້າງ່າຍໆ ເວົ້າພາສາບ້ານເຮົາກໍຄືຫຼາຍຂັ້ນຕອນ
ໄປຊິແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ. ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນເລື່ອງງ່າຍ.
ໂດຍ ນີ້ແຫຼະເນາະ ທີ່ຊົນທີ່ເຊົາເພິ່ນ.
ນະ ໄປໂລດແຫຼະ ລາວຮ້ອນລາວ ໂອ້ຍ ລາວຮ້ອນ ເບົາຫວານຂຶ້ນລາວວ່າ.
ບໍ່ຮ້ອນນີ້ດອກນີ້ເນາະ. ແມ່ນ ລຸງ.
ຄັນຮ້ອນຊີ້ນະເມື່ອຍ ນ້ອງລາວວ່າ ເມື່ອຍແຮງ ຄັນຝົນຕົກນັ້ນ ຖືກກັບໂລກນະ ບໍ່ເມື່ອຍລາວວ່າ ແບບວ່າຝົນຕົກລິນຫຍັງຊີ້ມັນເຢັນນະ ວ່າຫຍັງ ບໍ່ຂຶ້ນເບົາຫວານນະ.
ອາກາດກໍຊິແບບອັນຂີ້ຄາຍແດ່ຈັກໜ້ອຍເນາະ ມັນບໍ່ອຶດບໍ່ເອົ້າ.
ແມ່ນ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ພໍລາວວັດມື້ເຊົ້ານີ້ 300 ກວ່າແລ້ວວ່າ ນ້ອງກໍເລີຍເມື່ອຍ.
ວັດຢູ່ນີ້ເລີຍບໍ່?
ແມ່ນ ມັນມີເຄື່ອງວັດຢູ່ເດ້.
ອໍ
ມີເຄື່ອງວັດຢູ່ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ຍອມຮັບເລີຍພີ່ນ້ອງ ສຸດໆ ຮ້ອນອີ່ຫຼີໂລ ປາດ ເຫຼືອໄຫຼໄຄຍ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ກ່ຽວເຂົ້າເດ້ແບບນີ້ເນາະ.
ໂອ້ ມາ ເພິ່ນຢູ່ດອກເນາະລຸງເນາະ.
ໂດຍ ເຈົ້າ ໂດຍ
ດຽວຂຶ້ນ
ສະບາຍດີ ໄປຢ້ຽມໄປຢາມເພິ່ນແດ່. ເທື່ອແລກບໍ່ນີ້?
ຄັ້ງແລກເດ້ນີ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຄັ້ງແລກກໍ ຜູ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັກຢູ່ດອກ.
ຍ່າງມາບໍ່? ຫາເຫັດປວກດອກມາ
ຫາເຫັດປວກມາກໍບໍ່ມີຈັກດອກ.
ໂດຍ ໂດຍ ໄປ ໄປ.
ດຽວເຂົ້າໄປພູດຄຸຍກັບເພິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ທັກທາຍຄັ້ງແລກ. ນ້ອງສົມໃຈເດ້ເນາະ ສຸດໃຈ. ອໍ ປາໂທ້ເນາະ ເດ້ບາດນີ້ເນາະ ອາກາດກໍຮ້ອນອ້າວແທ້ນີ້. <laughs> ເອີ ຂຶ້ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ອັນນີ້ທາງພໍ່ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ອໍ ສະບາຍດີເດີພໍ່ຕູ້ເດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ໃສນ້ອງເພິ່ນຢູ່ໃສນະ? ໂອ້ ນອນຢູ່ນີ້ບໍ່? ໂດຍ. ໂອ້ ມາກັບລຸງມື້ນີ້ກະ ໂອກາດກະເຂົ້າມາຢ້ຽມຢາມເລີຍເນາະ. ໂອ້ ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະບາຍດີເດີເນາະ ທາງນ້ອງສຸດໃຈເນາະ.
ໂດຍ ເຈົ້າ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ປາໂທ້ ອັນ ຂໍອະນຸຍາດ ອັນມອງເຫັນຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ເຫັນ.
ບໍ່ໄດ້ເຫັນເລີຍບໍ່?
ແມ່ນ.
ບໍ່ໄດ້ເຫັນ.
ອໍ ເບິ່ງຈະ ດຽວບໍ່ແຊງ ຂໍອະນຸຍາດຕິດໄມກ່ອນ. ໂອເຄເນາະ. ອາຍຸຈັກປີແລ້ວນີ້?
ອາຍຸ 23 ປີ.
23 ປີເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ แต่ว่า <coughs> อันในตอนนี้นะในร่างกายนั้นมองบ่เห็น อันนี้เนี่ยเป็นมาแต่หึงหรือบ่นี่นะ
3 ปีกว่าแล้วตาบ่เห็นนี่
3 ปีกว่า
โดย แต่ส่วนเบาหวานนี่เป็น 5 ปีแล้ว
อ๋อมีโอ้เบาหวานมาเพิ่มอีกเนาะ
โดย
เบาหวานแล้วมันพาเป็น
เอาง่ายๆซะเริ่มต้นนี่น่าจะเป็นเบาหวานเนาะ
โดย
เบาหวานเนี่ยมาขึ้นตา ประมาณนี้บ่
แม่น
หมอเพิ่นเว้าเพราะว่าบ่แม่นมันขึ้นตาเลยตาต้อกระจกต่างหาก
เป็น
คนละอย่างบ่พ่อตุ
โดย
โดย
แต่ปวดอยู่แถวลาวเฮานี่ก็ว่าเบาหวานขึ้นตา บัดไปกวดตาอยู่โรงหมอมุกเพิ่นว่าตานี่มันเป็นต้อกระจก
เคยไปกันกวดไปหยังเบิ่งแล้วบ่
ไป
ไปกวด
เทื่อแล้วไปมุกเนี่ย
อ๋อข้ามไปตรวจมุกแล้ว 2-3 เทื่อแล้ว
โดย
อ๋อคือยินว่าลุงว่านัดไปผ่าใช่บ่วันนี้หรือว่านี่ได้อีก
นี่ก็นัดไปหาหมออีกแล้วเพิ่นสิผ่าบ่หรือว่านั่นได้ละ
โอ้วันที่ 7นี่ใช่บ่ล่ะ
วันที่ 7
โดยวันที่ 1เนี่ยไปกวดเบาหวานเพิ่นว่า
อ๋อ
วันที่ 7นี่แม่นไปพบหมอตา
ข้ามไปมุกพุ่นเด้อเนาะ
โดย
โอ้ การใช้จ่ายนี่สูงเติบบ่
โดย
สูงเติบแล้ว
สำหรับท่อแต่ผ้าตานี่
มันก็
ข้างละ 20,000 ท่อแต่ผ้าตานี่
ข้างละ 20,000 บาท
โดย
แต่ว่าถ้าเปลี่ยนออกมาแล้วนี่คือมองเห็นเนาะ
โดย
มองเห็น
มองเห็นเพิ่นว่าแต่บ่ฮอด 100%
แต่ว่าบ่ฮอด 100%
โดย
ประมาณ 70-80 นี่บ่
แม่น
ก็ถือว่ายังใครกลัวเฮาบ่เห็นอยู่เนาะ
โดย
แต่ว่าในงบประมาณที่จะไปผ่าตัดนี่มีหรือบ่
ยังแหละแต่ว่าผู้ใหญ่ทั้งสาวคุณตาก็เพิ่นว่าสิรับได้อยู่ระเบื้องนี่บ่รู้ว่าจังได
ค่าผ่าตา
เบื้องตานี่
อ๋อ
แต่ว่ามันสิเที่ยวไปเที่ยวมานี่มันก็บ่ไหวเพิ่นว่า
เพิ่นก็กำลังทรัพย์เพิ่นบ่หลาย
อยากให้กำลังหลายคนแน่เพิ่นว่า
ซอยกันเนาะ
ผู้ใหญ่ทั้งหลายคนมาซอยกัน
คนละเล็กคนละน้อยเนาะ
โดย
อ๋อ
มันก็ว่าวันนั้นล่ะ <laughs> เดี๋ยวมันบ่จักว่านะ
โดย ก็ถือว่าได้ข้างละ 20,000 ก็ถือว่าเนาะ สูงเด้
สูง
โดย
40,000 เนาะ
ไปก็บ่แม่นทอดแต่อันนั้น
มันนี่มันบวกกับการอยู่การกินนำอีกเนาะ
บวกກັບ
ການກິນ ການເດີນທາງ
ການເດີນທາງເພື່ອຊິກັບຄືນອີກເນາະ ມັນຫຼາຍມື້. ອັນວ່າເປັນເບົາຫວານນີ້ ເພິ່ນໃຫ້ຄະລຳຫຍັງແດ່ລະ?
ເພິ່ນວ່າໃຫ້ຄະລຳຂອງຫວານ.
ຄະລຳແຕ່ຂອງຫວານແລ້ວກັບ
ຂອງຫວານ
ກິນກະແບບງົວໄປ ເພິ່ນ
ເຂົ້າໜຽວ
ກິນເຂົ້າໜຽວ ຊີ້ນໝູບໍ່ ປາບໍ່ ໄປນັ້ນກິນ
ໂອ້ຍ ຄະລຳແຕ່ເນື້ອແທ້ ຊິມີແຮງຢູ່ບໍ່ ຊິໄດ້ກິນຫຍັງຊະບາດນີ້?
ເນື້ອໝູໄດ້ຢູ່ ແບບໝູແບບໄກ່ແບບຫຍັງໄປ.
ເປັນພວກອາຫານທະເລຈັ່ງຊີ້ໄດ້ ສະໄດ້ຢູ່ບໍ່? ກິນໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ທະເລ
ພວກປາໝຶກ ຫຼືວ່າກຸ້ງ ພວກ
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ບອກ
ກໍຄືຊິກິນໄດ້ ເພາະວ່າເພິ່ນ
ປາກະປ໋ອງກະແປ້ງກໍຍັງເພິ່ນກິນໄດ້. ປານັ້ນນະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຂອງດອງນີ້ກໍຄະລຳແດ່ເພິ່ນວ່າ ແບບຂອງດອງຂອງຫຍັງ ແຕ່ວ່າ
ຊຸດນັ້ນເພິ່ນເນັ້ນໃສ່ທີ່ວ່າຂອງຫວານນີ້ແຫຼະ ຂອງຫວານ ເຂົ້າໜຽວນີ້ແຫຼະ.
ສ່ວນໃຫຍ່ກໍຫວານແຫຼະ.
ເຂົ້າໜຽວນີ້ກໍມັນມີອັນນີ້ເດ້ເນາະ.
ເພິ່ນວ່າມີທາດນ້ຳຕານຫຼາຍ.
ທາດນ້ຳຕານ
ສູງເພິ່ນວ່າ.
ໂດຍ ໂດຍ. ອ້າວ ເນາະ ພີ່ນ້ອງ ຍັງວ່າໄປຜ່າຕັດມາແລ້ວກໍຍັງອີກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ແຕ່ວ່າກໍ
ໂດຍ
ມີເບົາຫວານມາເພີ່ມອີກບາດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ. ການໄປກໍເພື່ອຊິໄດ້ອັນຄວບຄຸມນ້ຳຕານແດ່.
ໂດຍ
ເພິ່ນມີເງິນເພິ່ນໄດ້ນອນນຳເພິ່ນກໍຊິ <coughs> ເຈາະນ້ຳຕານ ແລ້ວຄວບຄຸມນ້ຳຕານໃຫ້ມັນຢູ່ປົກກະຕິເພິ່ນວ່າ.
ໂດຍ.
ຈັ່ງຊິໄດ້ເພິ່ນວ່າ ຊັ້ນລະມັນຂຶ້ນໆລົງໆ.
ເອົາງ່າຍໆຊະນີ້ ຖ້າຈະຜ່າຕັດນີ້ຄືລໍຈັງຫວະທີ່ເບົາຫວານເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າເບົາຫວານຂຶ້ນຫຼາຍກໍຜ່າບໍ່ໄດ້.
ແມ່ນ.
ຕ້ອງລໍໃຫ້ມັນໃຫ້ແບບປັບຄົງທີ່ກ່ອນ ຈັ່ງຜ່າຕັດໄດ້.
ໂດຍ.
ປະມານ 200 ກໍໄດ້ເພິ່ນວ່າ.
ໂອ້
ນ້ຳຕານນີ້ຢູ່ປະມານ 200 ໂດຍ ແຕ່ວ່າ 300 ປາຍບໍ່ ຫຼື 400 ນີ້ເພິ່ນກໍມັນບໍ່ໄດ້ນະເພິ່ນ.
ອາກາດຮ້ອນອ້າວແບບຊີ້ນີ້ເບົາຫວານຂຶ້ນບໍ່?
ຂຶ້ນ
ເມື່ອຍຮ້ອນເດ້.
ເມື່ອຍຮ້ອນ.
ຄັນຝົນຕົກ
ແມ່ນ
ມັນແສງເຫັນອັນນັ້ນ ຢູ່ຄົງທີ່ແລ້ວເບົາຫວານ.
ເມື່ອຍຮ້ອນ ຫາຍໃຈຕີບ.
ກໍຮ້ອນແຮງນີ້ດອກມື້ນີ້ເນາະ. ໂພດໂພ ຢູ່ຍາກເດ້ແບບນີ້ເນາະ. ອັນເວລາຕວດຈັ່ງຊີ້ ອັນປະຕູຄືມີເຄື່ອງຕວດຢູ່ນີ້ເດ້ໃຊ່ບໍ່?
ມີຢູ່ ເຄື່ອງຕວດກໍພໍຕວດໄດ້ຢູ່.
ຍາກບໍ່ປະຕູ?
ອັນໃດ?
ຕວດຍາກຢູ່ບໍ່?
ຕວດກໍບໍ່ຍາກປານໃດ.
ປະຕູບໍ່ຕວດເອງ?
ໂດຍ.
ອັນເຮົາຂໍເບິ່ງໄດ້ບໍ່? ໃຫ້ປະຕູເຮັດໃຫ້ເບິ່ງໄດ້ບໍ່? ໂດຍ.
ໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ກໍມີຢູ່ດອກ ເບິ່ງຊື່ໆ ຫາກບໍ່ໄດ້ເຮັດ ມັນເຮັດກໍມັນເສຍຊື່ໆ. ຄັນເຮົາຊິກວດອັນແທງເລືອດນີ້ ມັນກິນເຂົ້າກິນຫຍັງ.
ບໍ່ ອັນຕວດແບບເບິ່ງຄືວ່າຮູ້ຄ່າວໆໄປຄືນີ້ໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ເຮັດວ່າໃດກໍ
ແບບວ່າພໍຮູ້ວ່າເບົາຫວານຂຶ້ນ ແຕ່ເກົ່າຕວດແບບໃດຊະພໍ່ຕູ້?
ຍາມເຊົ້າຈັ່ງກວດ ບໍ່ທັນກິນເຂົ້າກິນຫຍັງແລ້ວເຮົາກວດນະ.
ຕວດແບບຕ້ອງແທງເລືອດບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດນີ້?
ແທງເລືອດນັ້ນແຫຼະ ແທງເລືອດເຈັບແລ້ວກໍບີບອອກມາ.
ອໍ
ເອົານັ້ນຈັດໃສ່.
ເອົາງ່າຍໆຊະນີ້ ຫ້າມກິນເຂົ້າເລີຍເນາະ.
ຫ້າມກິນ ກິນນ້ຳ
ຫ້າມກິນນ້ຳກິນເຂົ້າກ່ອນ ແລ້ວຕວດກ່ອນເນາະ.
ກວດກ່ອນ.
ເອີ
ຊັ້ນມັນກໍຂຶ້ນບໍ່ຖືກບາດນີ້.
ໂດຍໆ
ມັນຢາກໄປບ່ອນໃດ.
ເອົາ ມື້ນີ້ນະຕວດແລ້ວມື້ນີ້ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ກວດ ກວດແຕ່ວານນີ້.
ເອົາ ກວດແຕ່ວານນີ້. ເອີ ເບົາຫວານຂຶ້ນເທົ່າໃດນີ້? ຂຶ້ນບໍ່ ຄືລົງ?
ຂຶ້ນ 300 ປາຍ.
ມັນຮ້ອນນີ້.
300 ປາຍ. ໂອ້ ເມື່ອຍເດ້ນີ້ເນາະ.
ເມື່ອຍແລ້ວ.
ເມື່ອຍແຮງເລີຍ.
ລາງເທື່ອກະຮ້ອນ ວັນນີ້ກະ ມັນກະບໍ່ຂຶ້ນປານໃດກະມີ ມັນປົກກະຕິ. ຄັນມັນເຮົາແບບວ່າ ມັນບໍ່ອຸ່ນອຽນ ມັນໃນຈິດໃນໃຈນີ້ກໍໄປທັງມວນໄດ້ນັ້ນ.
ກໍອີກແນວໜຶ່ງອີກເນາະ ວ່າກັນ.
ແບບຢາກຮ້າຍຢາກຫຍັງ ຂຶ້ນຄືກັນ.
ກໍຂຶ້ນຢູ່ກັບຈິດໃຈວັງເວງເຮົາອີກເນາະ.
ໂດຍ. ຂຶ້ນຢູ່ນຳຈິດໃຈໄດ້ນັ້ນກໍໄດ້.
ໂດຍ. ນຶກວ່າຕວດໃຊ້ແບບມືອັນນີ້ເດ້ ອັນນີ້ມັນຕ້ອງໃຊ້ຕວດເລືອດຕວດຫຍັງເນາະ.
ໃຊ້ເຄື່ອງ.
ໂອ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງຊະ.
ແທງ.
ໂດຍ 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 ທີ່ວ່າແບບຕວດງ່າຍໆນະ ເຮົາຢາກເບິ່ງຊັ້ນເນາະ.
ມັນມີອັນເຄື່ອງອັນນັ້ນ ມັນກົມໆ ບາດນີ້ ມັນມີແນວສຽບເຂົ້ານີ້ ສຽບເຂົ້າ ແທງເລືອດຈັບ ມັນກໍດັງຈີດ ໃສ່ເລືອດ ມັນກໍແລ່ນຂຶ້ນແລ້ວລະ ຕົວເລກ.
ໂດຍ ໂດຍ. ເອີ ເນາະ ພາກັນກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວບໍ່ຕຸ?
ກິນແລ້ວ ກິນເຂົ້າແລ້ວ.
ອັນນີ້ຖຽງນາບໍ່ນີ້ນະ ປະຕູ?
ໂດຍ ຖຽງນາກໍແມ່ນ ເຮືອນກໍແມ່ນ. ໂອ້ ຢູ່ນີ້ປະຈຳເລີຍ.
ປະຈຳເລີຍ.
ຍາມແລ້ງຍາມຝົນນອນຢູ່ນີ້ເດີບໍ່?
ແມ່ນ ຢູ່ນີ້ຕະຫຼອດເລີຍ.
ໂອ້ ບໍ່ເຂົ້າບ້ານເຂົ້າຊ່ອງເລີຍອັນນີ້ເນາະ. ແລ້ວມີນ້ຳມີໃນໃຊ້ຈະດີຢູ່ເນາະ.
ມີນ້ຳ ນ້ຳຖັງ.
ປູກຜັກປູກຫຍັງກໍດີຄືກັນ.
ເຂົ້າຍາກເດ້ ເທື່ອຂອງມັນບໍ່ມີຜູ້ນັ້ນ ແຕ່ກີ້ເຮັກເຕັກແລ້ວ ມັນມີແຕ່ເດັກນ້ອຍ. ມີແຕ່ພໍ່ຜູ້ດຽວ ລາງເທື່ອເຂົ້າອັນນີ້ເນາະ ຄັນປະໄວ້ພຸ້ນມັນຄົນລັກບາດນີ້.
ໂດຍ.
ລາງເທື່ອແຕ່ເຂົ້າມີແຕ່ໃສ່ລໍ້ ສຸກໃສ່ລໍ້ມາ ເພື່ອທີ່ເບິດຢູ່ບ້ານພຸ້ນນະ ຈົນຊິເປັນອັນອື່ນແລ້ວ ບໍ່ເຂົ້າ.
โดย
มันกำลังบ่พຽงพอ
กำลังซับเนาะคันพี่น้องอ่ะ โดย ป้าสาเนาะมาครั้งแรกพี่น้อย เดี๋ยว บ่เชียงสิเอาเงินช่วยเหลือเบื้องต้นก่อน บ่ได้ซื้อหยังมาซ้ำไดพี่น้อยมากับลุงมื้อนี้กะกับลุงเฮิม <laughs> เนอ มีแต่ว่าก็ เรื่องการผ่าตัดก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยวันนี้เนาะ
โดย
การใช้จ่าย พี่น้องเอ้ย โดย บ่เชียงสิเดินทางกลับก่อนนะบัดนี้ประตูเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะอันน้องหล่า จำนวน 100,000 กีบพี่น้องเอ้ยไว้ใช้จ่ายส่วนตัวเนาะหรือว่าเก็บไว้ สมทบ ไปหาหมอ
โดย
โดย เงินจำนวน 100,000 กีบนี่อันน่ะ ทางน้องสุดใจเนาะ เป็นเงินของทางเอื้อยใจดีอยู่ทาง ต่างประเทศเนาะเพิ่นก็บ่ให้ออกชื่อประสงค์ออกนาม เนาะมื้อนี้บ่เสียงก็ได้ช่วยเหลือเบื้องต้น ให้อันน่ะทางน้องนี่แหละเนาะมีแต่ว่าอวยพรอวยชัยให้ทางเอื้อยเพิ่นแน่เนาะให้อยู่ดีมีแฮงทางต่างประเทศเพิ่นแหละเนาะ
โดยกะขอขอบบุญขอบคุณนำเอื้อยใหญ่ใจดีเนาะที่ให้ความช่วยเหลือ เอ็นดูเมตตาน้องก็ขอ ให้เอื้อยนะ ได้อยู่ดีมีแฮงมีสุขภาพเข้มแข็งปราศจากโรคภัยโรคภัยอย่าได้เบียดเบียนขอให้เอื้อย มีหน้าที่การงานดี กินบ่บกจกบ่พองขอให้เอื้อยมีแต่ความสุขความสบายความเจริญรุ่งเรืองปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ตามคำปรารถนาทุกอย่างเด้อสาธุ
โอ้ยสาธุเนาะ บ่ว่าทางผู้รับนะกับผู้รับเนาะให้มีแต่ บุญนำคำสู่เดินทางก็ให้ตลอดและปลอดภัย ไปวันนี้เด้อสบายดีเนาะทางประตูพี่น้องอยู่ดีมีแฮงี
โดยเจ้าสบายด
ไป ขอบคุณนะ
ส่วนทางอ้ายก็ให้อยู่ดีมีแฮงเช่นกันเด้อ
โอ้ โดย ขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะ
โดย
ไปกลับก่อนเด้อ
เดินทางปลอดภัย
โดย ไปพี่น้องเนาะเปิดหน้ากล้องมากะ ย่างออกไปบัดนี้พี่น้องเอ้ย ทางลุงกับโบท่าซ้ำพี่น้องเอ้ยโอ้เพิ่นย่างออกไปก่อนแล้วนี่เนาะ ว้าโธ่แสบบีบี โอเคพี่น้องถือว่าเป็นครั้งแรก บ่เสียงกับพี่น้องเอ้ย ได้มาสัมผัสหรือว่ามาอัปเดตถามไทยเบิ่งทางน้องสุดใจ เนาะมีสองอย่างพี่น้องเอ้ย เกี่ยวกับตาแล้วก็ทางเบาหวานนํเนาะ หมอนัดว่าวันที่7นี่พี่น้องเอ้ย ไปตรวจวันที่1นี่ไปตรวจเบาหวานก่อน เราถ้าวันที่7ถ้ามีงบประมาณก็จะไป ผ่าตัดว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เนาะ ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທາງน้องสุดใจพี่น้องเนาะ อายุ 23 ปีพี่น้องเอ้ย โอ้ ว้าว เนาะ นึกว่าเมือปะได้นะ เดินทางก่อนได้นี่วะ หาเห็ดบ่ลุง <laughs> บ่หาดอก ไป ฮ้อนแดด ກັບໆ ແບບນີ້. ຮະ? เห็ดปวกออกบ่? ເອົ້າ ຍ່າງເລາະເບິ່ງກ່ອນ ສະເປັນຫຍັງຊະ ພໍໄດ້ມື້ແກງ. ຮ້ອນເອົ້ານີ້ເນາະ. ໂອ້ ມັນຊິບໍ່ມີແລ້ວລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະເດີນທາງກ່ອນບັດນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຕ້ອງຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງເອື້ອຍໃຈດີພີ່ນ້ອງເນາະ ຢູ່ທາງຕ່າງປະເທດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນທະນະປັດໄຈຈຳນວນ 100,000 ກີບເນາະ ບໍ່ຊຽງໄດ້ຊ່ວຍເຫຼືອເບື້ອງຕົ້ນທາງน้องสุดใจພາຍໃນມື້ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸກກາຍສະບາຍໃຈເດີທາງເອື້ອຍເນາະ ຢູ່ທາງຕ່າງປະເທດ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ໃຫ້ໂຊກໃຫ້ໝານພີ່ນ້ອງເນາະ. ເດີນທາງກໍຂໍໃຫ້ຕະຫຼອດ ແລະ ປອດໄພເດີ ສາທຸພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ສະບາຍດີ.